สวัสดีค่ะเพื่อนฝูงเมามอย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  เจอกับจินตลานะคะวันนี้ อยากจะร้องเพลงจินตลาแต่ไม่ร้องไม่รู้จักเขาร้องว่าไงกันนะ ตัดผมมาใหม่หลังคาใหม่จะพี่น้องเอ้ย พอโอเคป่ะวันนี้แต่งหน้าเต็มด้วยคือจะบอกว่าผมทรงจินตลาเนี่ยนะหนูหินเนี่ยนะคือถ้าไม่แต่งหน้าเนี่ยหนูหินมากนะจุดนี้ และแน่นอนนะคะวันนี้เราเข้ามาอยู่ในครัวกันก็จะต้องเป็นครัวดิบสีนั่นเองนะจ๊ะนะจุดนี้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  ซึ่งวันนี้จะมาทำอะไร คือจะบอกว่าเมนูเนี้ยไม่รู้จักชื่อ คือจริงๆมันควรจะมีชื่อแต่ว่าคนสอนน่ะ ก็คือสามีอีฉันเนี่ยนะคะ คนสอนไม่อยู่ยังไม่กลับ แต่เขาเป็นคนสอนเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่าวิธีทำเนี้ยมันง่ายดายมากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำบ่อยมากนะก็เลยวันนี้จะทำแล้วก็ต้องรีบทำคลิปให้ดูกันเลยทีเดียวเชียว เราขอเรียกมันว่า สุกี้เต้าหู้ก็แล้วกัน นะจ๊ะ เพราะ อะไรมันจะเป็นแบบ ญี่ปุ่นอะเวลาหน้าหนาวเขาจะชอบกินนาเบะกันนาเบะก็คือแบบหม้อ ต้มเหมือนสุกี้อะร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยลืมเมาส์วันนี้หิมะตกด้วย หนาวมากข้างนอกหนาวจับใจแต่หิมะบ้านเราก็แบบหิมะเปียกๆอะตกเนี่ยสักพักนึงนี่ก็หยุดไปละแต่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตกอีกตอนกลางคืนแต่ว่าคือมันลงมาก็เป็นหิมะนะแต่พอมันลงไปถึงพื้นมันก็ละลายเป็นน้ำ หายไปไม่ได้แบบขาวๆสวยๆเหมือนที่เคยตอนในวิดีโอไอ้เนี่ยคลิปที่ว่าไปเที่ยวมานะอันนั้นมันจะแบบขาวปุยสวย เมานอกเรื่องอีกอะมาดู วัตถุดิบอะไรนะวัสดุอุปกรณ์ไม่ใช่วัตถุดิบถูกแล้ว เนื่องจากมันเป็นนาเบะน้ำเต้าหู้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้นั้นก็คือ น้ำเต้าหู้จ้ะ คือที่ญี่ปุ่นจะมีน้ำเต้าหู้แบบนี้ ลักษณะเนี้ย อันนี้คือน้ำเต้าหู้ที่เอาไว้ทำกับข้าว คือจริงๆจะเอามากินก็ได้แต่มันก็จืดๆอะนะคือแบบน้ำเต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้อะ ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้อีกแบบหนึ่งที่เอาไว้กินเหมือนกินนมอ่ะเป็นนมเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี2แบบกันละกันสำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วก็จะไปหาซื้อก็ ลองดูลักษณะนี้นะจ๊ะแคปหน้าจอไปแล้วก็แคปตอนที่ฉันทำหน้าสวยๆ 1 2 3 โอเคปะแคปตอนนี้คือเคยมีคนหนึ่งเขามาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเขาก็มาหาซื้ออะไรสักอย่างก็ไม่รู้ว่าฉันก็จำไม่ได้แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปถามพนักงานว่ายังไงเขาก็เลยดูวิดีโอฉันใช่ไหมคะแล้วเขาก็แคปหน้าจอฉันไปค่ะคือแคปหน้าจอแล้วก็ตอนที่ฉันถือของแบบเนี้ย และรูปที่เขาแคปอ่ะที่ฉันทำหน้าอย่างเงี้ย โถแล้วเขาก็มาบ่นว่าอะไรรู้ป่ะพี่หนูหาของไม่ได้เลยอะพนักงานเขาบอกว่าไม่มีคือไม่มีนี่คือเขาตกใจหน้าอีฉันหรือเปล่านะจุดนี้เขาตกใจหน้าอีฉันหรือเปล่าที่แกแคปไปด้านหน้าเงี้ย มาไม่รักเลยอะต้องแคปตอนหน้าสวยๆนะ แคปยังแคปแล้วใช่ปะโอเคขอบคุณมาก <laughs> เว้ยแล้ว และก็ อันนี้มันง่ายมากคือจริงๆจะต้องเป็นชาบูชาบูนะมันถึงจะเลิศเวอร์แต่ว่าด้วยความที่สามีเนี่ยยังไม่กลับ ถ้าเราทำชาบูชาบูคนเดียวกับลูกก็แบบไม่รู้สึกว่าเหงาในหัวใจอะไรอย่างงี้ก็เลยจะทำเป็นนาเบะก็แล้วกันต้มแล้วก็เดี๋ยวพอเขาสามีกลับมาก็อุ่นให้เขากินไปเพราะว่าถ้าทำชาบูชาบูที่แบบลวกจิ้มอ่ะมันต้องเสียบปลั๊กมันต้องใช้กระทะไฟฟ้าจริงๆถ้าเกิดว่าคนอื่นดูคลิปเราแล้วอยากจะทำเราแนะนำให้ใช้เป็นกระทะไฟฟ้านะ เสียบแล้วก็เอาน้ำเต้าหู้อ่ะใส่แล้วก็รอน้ำเต้าหู้เดือดจากนั้นก็ง่ายมากเลยก็คือใส่ผัก ใส่หมู แล้วก็กินแค่นี้แต่ว่า ฉันต้องขออภัยอีกแล้วอย่างแรง เหมือนเดิม ดูฉันสอนลูกแล้วเนี่ย สอนภาษาไทยลูก <laughs> กระดานแปะไว้ข้างหลังเนี่ย เวลาสอนลูกก็นั่งตรงที่กล้องเธอตรงที่พวกเธอนั่งเนี่ยแหละลูกก็นั่งตรงนี้ฉันก็แบบทำกับข้าวไปด้วยล้างจานไปด้วยแล้วก็สอนหนังสือลูกไปด้วย ดูสิฉันเป็นแม่ที่แบบ ฉันเหนื่อย ฉันเป็นแม่นะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้มันคือยูสุ หรือว่าใช้พอนสุก็ได้ อีฉันคิดว่านะคะไม่แน่ใจว่าใครที่แบบอยากจะกินมากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าที่ท็อปส์หรือว่าพวก อะไรอะ ท็อปส์ไหม ฟู้ดแลนด์อะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีอาหารญี่ปุ่นมาขายอยู่บ่อยๆใช่ปะก็ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าแต่เท่าที่ได้ยินมาหลายๆคนก็บ่นว่าไม่มีขายถ้าจะไปซื้อก็ต้องไปซื้อที่ห้างฟูจิซึ่งห้างฟูจิมันอยู่ในสุขุมวิทเลยตรงโซนที่ว่ามีคนญี่ปุ่นเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่ว่าแบบอยู่ออกไปไกลๆหน่อยก็ ไม่มีหากินไม่ได้ ก็จะมาแบบตีอกชกตัวโอ้จะหากินไม่ได้อะไรเงี้ยคือจะบอกว่ามันอร่อยมาก เธอแคปหน้าจอสิแล้วก็เอาไปให้พนักงานที่ฟู้ดแลนด์นะเขาดูแล้วก็บอกเขาว่าช่วยนำเข้าสิ่งนี้หน่อยได้ไหมอย่าลืมแคปตอนที่ฉันกำลังสวยนะ แคปยังเนี่ยเอาไปให้เขาดูบอกเขาว่า มันจะเป็น น้ำจิ้มที่แบบ มันอร่อยเนี่ยแล้วก็กินกับพวกนาเบะอะไรเงี้ยมีคลิปหนึ่งที่เราทำนาเบะไปที่ว่าเอาหัวไชเท้ามาฝานจำได้ไหมอันนั้นก็กินกับอันนี้เหมือนกันแล้วก็จะบอกว่าอันนี้นะเอาไปทำ เอาไปหุงกับข้าว เดี๋ยววันหลังจะมาสอน ก็เลิศอีกคือปกติมันจะมีข้าวญี่ปุ่นอยู่ประเภทหนึ่งที่ เขาเรียกอะไร ที่ คล้ายๆข้าวมันไก่อ่ะคือใส่อะไรอะไรปรุงรสลงไปในข้าวแล้วก็ หุงแล้วก็ตักกิน ซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาจะต้องใส่พวก มิริน สาเก โชยุ น้ำตาล นะ ประมาณเนี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่เคยทำปกติซื้อสำเร็จตลอดเลยบอกตรง ซึ่งไม่เคยทำ แล้วก็วันนั้นดูทีวีญี่ปุ่นแล้วเขาบอกว่า ใช้อันเนี้ยทำคือใส่แค่นี้ ประมาณถ้าหุงข้าวปกติเราหุงข้าว3กระป๋อง หุงข้าว3กระป๋องเนี้ยใส่ไปประมาณสัก3ช้อนโต๊ะ โอ้ no เยอะกว่านั้นประมาณ5ช้อนโต๊ะได้ ใส่ประมาณ5ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ แครอท ฟองเต้าหู้ แล้วก็เห็ด แล้วก็ผักแบบเขาเรียกอะไรอะเห็ดเข็มทอง อะไรอย่างเงี้ยหั่นเล็กๆๆๆๆให้มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างคนญี่ปุ่นเขาก็จะใส่โกโบ โกโบที่เป็นรากของผัก หรือว่าจะใส่รากบัวที่มันเป็นรูๆๆๆอะไรเงี้ย ก็คือแบบ ซอยให้บางๆ เขาเรียกอะไร อย่าใช้คำว่าซอย เรียกใช้ฝานดีกว่า คือให้ใช้ไอตัวที่ว่าสไลด์ผักน่ะ สไลด์มันเพื่อว่า ยิ่งบางเนี่ยนะ ยิ่งแกหั่นเล็กเท่าไหร่เนี่ย เด็กๆก็จะกินได้ ถ้าเกิดว่าแกหั่นใหญ่เกินไปเด็กๆเขาก็จะไม่ค่อยกิน แต่ถ้าเราอยากจะให้ลูกเรากินเราก็ต้องหั่นอันเล็กๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีแต่ผู้ใหญ่ก็หั่นซอยบางๆธรรมดาไป นั่นแหละ ก็คือใส่ผักไปไม่ต้องเยอะอะ ประมาณ อารมณ์แบบว่าเหมือนเวลาเราทำข้าวมันไก่แล้วก็ใส่ขิงไปอะไรประมาณนั้นอะ ส่วนแครอทก็ซอยเป็นเส้นเลยนะ เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่อันเนี้ยไปประมาณ5ช้อนโต๊ะ แล้วก็หุงข้าวแล้วค่ะปกติ มันจะหอม คืออันเนี้ยมันจะมีรสชาติที่แบบเปรี้ยว เค็ม มะนาว หอม หอม หอมมะนาวอะ จะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดแทนก็ไม่ได้ เอ้ย ใครลองน้ำจิ้มซีฟู้ดดิ จิ้มแทนแล้วมันจะ โอ้ย เมานาน มีทำสักทีนะคะ ณ จุดๆนี้ก็ หลังจากที่มี1อันนี้สำคัญ 2อันนี้สำคัญแล้ว 3ก็คือผักที่คุณต้องการจะใส่ อย่างเราก็จะใช้ผักอันนี้ มีล้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนอย่างนี้ประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้ก็จะมี ผักอันเนี้ย ฉันไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ แต่ลองหาดูเถอะคนที่อยู่ญี่ปุ่นก็ลองไปเดินเดินหานะมันมีอยู่แล้วล่ะ แล้วก็จริงๆเนี่ยนะที่ควรจะใส่แล้วก็ปกติที่เราใส่ก็คือโฮเลนโซก็คือผักขม จะใส่ประจำเลย แต่ว่างวดเนี้ย ไม่รู้คิดอะไรอยู่ลืมหยิบมา จนกลับมาถึงบ้านแล้วก็ลืมใส่โฮเลนโซเนี่ยนะ ตัดเอาแล้วก็ใส่ลงไปทั้งแบบทั้งอย่างนั้นเลยไม่ต้องหั่นเล็กๆนะ ใส่ไปทั้งนั้นแล้วเพราะว่าเวลามันโดนน้ำร้อนแล้วมันก็จะเหี่ยวกินโฮเลนโซอร่อยมากกินกับซุปอันเนี้ย แล้วก็จะมีนี่เห็ดเข็มทอง วันนี้ใส่ผักกาดด้วย พอดีว่าเหลือผักกาดเหลือ ก็เลยจะทำ ผักอะไรเหลือๆก็ใส่ไปเถอะ แล้วก็จะมีอย่างวันนี้ลูกก็จะกินด้วยใช่ปะเราก็จะมีอันนี้ ปูอัด แล้วก็เนื้อหมู ซึ่งเนื้อหมูนะ ก็ให้ซื้อแบบที่มันเป็นชาบูชาบูมา เราซื้อมา2แบบ คือแบบนี้เป็น3ชั้น แล้วก็แบบไม่3ชั้น แต่ก็ความอ้วนเท่ากัน ชาบูชาบูสังเกตดู คนที่อยู่ญี่ปุ่นก็อ่านดูเนี่ย มันจะเขียนตรงเนี้ย ชาบูชาบู นะจ๊ะ วิธีทำง่ายมาก แกะนี้ออกมา แล้วก็เอาไปใส่หม้อ ถ้าเป็นหม้อแบบ กระทะไฟฟ้า หม้อไฟฟ้าก็ใส่แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ต้มไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เราก็จะใช้เป็นนาเบะแทน ทีนี้ก็มากันถึงที่วิธีทำง่ายมาก เตรียมหม้อไว้แล้วก็เปิดไฟจ้า จากนั้น นี่เทมันลงไปเลย ก็จะเป็นน้ำเต้าหู้ เราใส่ไปครึ่งเดียวนะ เพราะว่า เดี๋ยวสามีฉันมาฉันต้องทำให้เขากินอีกรอบนึง อันนี้คือของลูกก่อน แล้วก็ ใส่ผักไป ง่าย อาหารญี่ปุ่นอะ ดูฉันชอบกินปูอัดฉันก็ใส่ปูอัดลงไป ก็มีอันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนลูกชิ้นปลา ลูกก็ชอบเช่นกัน ใส่ไป เหลือไว้ให้สามีกินนิดนึง <laughs> น่าสงสาร ทำงานมาเหนื่อยแทบตาย ได้กินของเหลือ ไม่ใช่เหลือ ฉันแบ่งเอาไว้ให้ อย่าใช้คำนั้น มันไม่สุภาพนะ จากนั้นใส่ผักลงไปจ้ะ จากนั้นตบท้ายด้วยหมู เสร็จแล้วแต่จ้า หลังจากนั้นก็ต้มค่ะ รอจนกว่ามันจะเดือด เดี๋ยวเอาฝามาปิด อย่างนี้ใช่เปล่า รอให้มันเดือดด้วยไฟกลาง เสร็จแล้วง่ายปะ ก็ปิดฝา รอให้มันเดือด แล้วพอมันเดือดเสร็จ เราก็กินกับข้าว แค่นี้ น่ารัก คือถ้าเกิดว่าทำเป็นเสียบไฟกระทะไฟฟ้าใช่ปะ ก็พอน้ำเดือดก็แบบค่อยๆเอาผักใส่ แล้วก็แบบลวกจิ้ม ลวกจิ้มกินไปร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย อร่อย แล้วกินตอนเวลาหน้าหนาวๆก็แบบ <laughs> มีความสุข เดี๋ยวสักแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพอมันสุกแล้วเราก็จะมาทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำร้ายจิตใจสิคะ ณ จุดๆนี้เราจะไปทำอะไรกันได้ เราต้องทำร้ายจิตใจกัน หรือไม่นะ ไอเนี้ย น้ำจิ้มมันเนี้ย เดี๋ยวเอาคลิปฉันอะส่งไปสิ ส่งไปให้คนที่เขาทำงานที่ท็อปส์อะไรพวกเนี้ยดู แล้วก็บอกเขาว่าคุณรู้ไหม ว่าชะนีนางเนี้ย มันทำให้ใครหลายคนน่ะอยากที่จะสัมผัสรสชาติของสิ่งสิ่งนี้ มันเป็นโอกาสดีของคุณแล้วที่จะนำมันเข้ามาขายนะ ฉันบอกเธอเลยนะ มันอร่อยมากนะ เธอกินสิ อะไรนะ พี่ไม่ฟังฉันเลยนี่ มันอร่อยนะพี่ <laughs> ตลกละฉัน <laughs> เนี่ยแหละจ้ะ จุดนี้ก็เสร็จละเดี๋ยวที่เหลือก็เก็บ หมู แยกไว้ให้สามีเอาตายแล้วลูกตื่น ตัวข้างหลังตื่น option ฉัน option ฉัน option เสริมของวิกตอเรีย จริงมีอีกอย่างนึงว่าอยากจะทำ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ วันนี้ไปซื้อมาละ เขาเรียกอะไร ภาษาไทยเขาเรียกอะไร กุ้ยช่าย no เขาเรียกอะไร กุ้ยช่าย เอ๊ะ กุ้ยช่าย ปอเปี๊ยะ อะไรนะ อันเนี้ย <laughs> เขาเรียกอะไร กุ้ยช่ายปะ กุ้ยช่ายทอดใช่ไหม คือแบบว่า อยากกินอะ แล้วก็ทำแป้งไม่เป็น ก็เลยไปซื้ออันเนี้ยมา จริงๆเคยทำไปแล้วนะครั้งหนึ่ง แล้วก็ ถ้าจริงๆมันจะมีน้ำจิ้มมาให้ในเนี้ย แต่ว่ามันจะไม่ได้รสชาติของความเป็นไทย ที่อยากได้น้ำจิ้มของรสชาติความเป็นไทยต้องมีซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ทำน้ำจิ้มเอง อร่อยมาก เคยทำแล้ว เดี๋ยวไว้ ซีอิ๊วดำก็หมด เดี๋ยวรอได้ซีอิ๊วก่อนนะ จะมาทำให้ดูอร่อย แล้วก็ใส่แป้งอันเนี้ยง่ายๆ อร่อยมากเลย นี่จ้ามาแล้ว มันเดือดปุดๆ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะจ๊ะ เมื่อกี้เปิดไฟแรงไปนิดนึง โอ้โห พวยพุ่งออกมาเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเราจะมาทำการ กินโชว์ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาในช่วงของการทำร้ายจิตใจ <laughs> ขั้นแรกเราก็ต้องเอาสิ่งนี้นะคะ จากลงไปใส่ถ้วย ใส่ลงไปค่ะ เยี่ยงนี้ อร่อย หอม และเมื่อกี้เราก็ไปตัก นั่นแหละเมื่อกี้ นาเบะเต้าหู้เรามาแล้ว นี่ควันขโมงฉุยๆเลย หมูสามชั้น ค่ะเนี่ยอะไรนะผักกาดเห็ด เข็มทอง อยากให้กล้องมันเก็บกลิ่นได้ อยากให้ดม จริงมันอร่อย กลืนน้ำลายด้วยเอง กลืนน้ำลายเองเลย ทีนี้ เราก็ เนี่ย จุ่มลงไปในน้ำจิ้ม จริงๆถ้าทำเป็นชาบูชาบูนะลวกจิ้มจะ ดีกว่านี้เยอะเลย ดีกว่าต้มอย่างเงี้ยอร่อยกว่าเชื่อเราดิ ถ้าจะทำนะทำแบบลวกจิ้มอะ เลิศกว่าเหมือนกินสุกี้อะ แต่แค่นี้ ข้าวสวย ไม่ได้เลย ชีวิตนี่ต้องมีข้าวสวยร้อนๆ ความสุข ความรู้สึกที่กินเข้าไปเนี่ยนะจะต้องบรรยายปะ ต้องกินอีกทีก่อน ต้องกินอีกทีก่อน หมูเนี่ยนะ จิ้มลงไปในน้ำไม่ต้องเยอะไม่ต้องทั้งหมดนิดนึงประมาณครึ่งหนึ่ง เข้าไปในปากเนาะ ความนิ่มของหมูสามชั้น มันแตกกระจายในปาก น้ำจิ้มที่หอมเปรี้ยว มันซ่านไปทั่วลิ้น หอมลงไปในคอ หอมขึ้นมาบนจมูก หอมเข้าไปในก้านสมอง เห็ด <coughs> จิ้มลงไปประมาณครึ่งหนึ่ง กินเข้าไป ทุกครั้งที่กัดเข้าไปเนี่ยนะ ข้างในเห็ดเนี่ย มันมีอนูของน้ำเต้าหู้ เต็มเปี่ยมไปด้วยความเฮลตี้และสุขภาพดี แทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเรา ข้าวสวย น้ำจิ้มเปรี้ยวๆหอมๆนะ มันช่วยให้รสชาตินั้นกลมกล่อม หลายคนดูแล้วก็หมั่นไส้ ฉันดูตัวเองใช่ป่ะบางทียังหมั่นไส้ตัวเองเลย <laughs> พอละ คลิปนี้ก็ <laughs> ง่ายๆ สั้นๆไปเลย จบเอาไว้เพียงเท่านี้ละจ้ะนะจุดๆนี้นะคะ เธอก็แบบว่าเพราะเมนูนี้มันง่ายมาก มันไม่ได้มีอะไรเลย เอาใส่ลงไปแล้วต้ม ก็กินกันอันเนี้ย แค่เนี้ยเสร็จง่ายจะตาย แต่ฉันเชื่อว่าสำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ย แล้วทำให้สามีกิน เลิศ พูดไปเลยว่าปัจจิรินี้ ปัจจิริแปลว่าแบบ พอดี เป๊ะ เวอร์ ใช้เลย เพี้ยเชียเสียอะไรอย่างเงี้ย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินสุกี้เต้าหู้ก็แล้วกัน นะคะ ขอบคุณมามอย สวัสดีค่ะ มามอย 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 วันนี้แต่งหน้าเต็ม ทาลิปสีแดงนะ เลิศมาก ลิปอันนี้แบบดีมากๆ ติดตั้งแต่เช้าเย็นๆดูสิเนี่ย กินข้าวเที่ยงกินกาแฟตอนฉันก็ไม่รู้ เลิศ จินตลาขอลาไปก่อน จะสวยปะ สวยปะ ก็พอทนเนาะ บ๊ายบาย